Alright, alright, alright.
Variety Mum สวัสดีค่ะพบกับเพชรอีกครั้งนะคะใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้เพชรมาเอาใจคุณแม่หรือท่านผู้หญิงท่านใดที่กำลังคลอดลูกมาใหม่ๆหรือว่าวันแรกเลยนะคะที่ไม่มีน้ำนมให้ลูกได้ดื่มได้เพียงพอนะคะเดี๋ยวเพชรจะมาสอนวิธีการนวดนมแล้วเพื่อให้มีน้ำนมนะคะท่านใดที่เขาเรียกว่านะคะน้ำนมแห้งนั่นเองนะคะซึ่ง สาเหตุของ ไม่มีน้ำนมหรือน้ำนมแห้งนั้นนะคะก็เกิดมาจากเส้นเลือดหรือว่าเส้นกล้ามเนื้อติดขัดอยู่บริเวณส่วนนี้หรือว่าทั่วร่างกายของคุณแต่วันนี้เพชรจะมาสอนวิธีการนวดเพื่อเรียกน้ำนมหรือว่าสร้างน้ำนมให้นะคะลูกคุณดื่มได้อย่างเพียงพอแล้วมากๆด้วยนะคะ ถ้าคุณแม่ท่านใดสนใจที่อยากจะนะคะมีน้ำนมให้ลูกได้ดื่มได้เพียงพอเดี๋ยวตามเพชรมาเลยเดี๋ยวเพชรจะสอนวิธีการนวดนมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะใช้นิ้วทั้งสี่นะคะกดมาบริเวณ ไหปลาร้าทั้งสองข้างอยู่ตรงกลางนะคะตรงลำคอนะคะเสร็จแล้วใช้นิ้วทั้งสี่นะคะกดลงไปเพื่อทดลองว่า คุณมีกล้ามเนื้อติดขัดหรือไม่นะคะกดลงไปถ้าคุณมีอาการเจ็บแป๊บๆนั่นแสดงว่ากล้ามเนื้อบริเวณส่วนหน้าอกของคุณมีปัญหาหรือหรือว่ากล้ามเนื้อบริเวณร่างกายหรือหน้าอกคุณมีอาการติดนะคะหรือว่ายึดติดมากๆนะคะ กดลงไปแบบนี้นะคะ ค้างไว้แล้วก็หมุนหมุนนะคะกดไปถึงข้อต่อไหล่และก็แขนนะคะแล้วดึงกลับมาแบบนี้อ่าเรารู้สึกว่าตรงบริเวณนี้ละ ปวดแป๊บๆซึ่งเรามีปัญหาแล้วนะคะเส้นกล้ามเนื้อติดขัดนั่นเอง อ่าระหว่างที่เรานวดไป บริเวณนี้เราก็สามารถที่จะทดลองหายใจลึกๆหายใจเข้า หายใจออกนะคะซึ่งบางคนก็จะมีปัญหา แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเหมือนจะเป็นลมอึดอัดนี่วิธีการนวดแบบนี้ก็ช่วยได้นะคะซึ่งบริเวณส่วนนี้ก็จะทำให้เส้นเลือดหรือกล้ามเนื้อนะคะไปหล่อเลี้ยงบริเวณนมของผู้หญิงนะคะหรือว่าท่านผู้ชายก็ได้นะคะส่วนคุณแม่ที่คลอดใหม่ๆเส้นเลือดนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยให้ไปเลี้ยงแล้วมีน้ำนมนะคะเกิดขึ้นนั่นเอง เสร็จแล้วเรานวดไปนะคะ ดึงมาบริเวณข้อต่อไหล่และแขนดึงแล้วเราก็กดลงไปบริเวณด้านข้างหรือว่าตรงซี่โครงหรือว่าใต้รักแร้นั่นเองกดไปดึงมา ดึงเพื่อสำรวจว่าเรามีอาการเจ็บไหม ดึงเข้ามาหาลำตัว ดึงเข้ามาหาลำตัว อีกข้างสลับกันดึง ถ้าใครมีปัญหาจะปวดมากๆนะคะ อดทนนิดนึง จะปวดแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บบริเวณนี้ กดรอบไปก่อนบริเวณใต้นมนะคะ ใต้ราวนมนะคะ ถ้าท่านผู้หญิงท่านใดที่ใส่ บราหรือว่าใส่ยกทรงที่รัดแน่นนะคะ มาช่วงนี้ก็จะปวดมาก ซึ่งไม่ดีต่อ สุขภาพนะคะ ซึ่งทำให้บีบรัดบริเวณส่วนนี้แล้วทำให้อึดอัดและหายใจไม่ออก แล้วก็เลือดไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงบริเวณส่วนหน้าอกได้ ก็ทำให้คุณนอนไม่หลับแล้วก็อึดอัดนะคะ กดขึ้นไปแบบนี้ กดขึ้นไปนวดไปเราใช้สองมือเลย เรากดสำรวจไปแล้วนะคะ เราก็ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆ เสร็จแล้วเรามาเริ่มนวดบริเวณนมกันเลยนะคะ เริ่มเลย ตอนนี้นะคะ เราใช้นิ้วโป้งนะคะ กดลงไป บริเวณที่มีจุดแข็งๆอยู่ กดลงไปสำรวจก่อน กดลงไป ใช้นิ้วกลางสำรวจลงไป ใช้นิ้วสี่นิ้วสำรวจกดลงไปแบบนี้ ถ้าใครมีจุดแข็งๆแล้วอาการปวดมากๆก็แสดงว่า กล้ามเนื้อที่บริเวณส่วนนมของคุณนะคะ มีการยึดติดแล้วก็เลือดไม่สามารถที่จะไหลเวียนได้สะดวกก็ทำให้คุณไม่มีน้ำนม เสร็จแล้วนะคะ ใช้สองมือนะคะ กดบริเวณเต้านมแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการรีดหรือบีบ นะคะ น้ำนมรีดขึ้นนะคะ อ่า แบบนี้เลย อ่า แบบนี้นะคะ รีดไป ใช้เวลานวดรีดเข้าไปแบบนี้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าคุณแม่ท่านใดที่อยากจะให้มีน้ำนมเร็วนะคะ ครั้งแรก สามสิบ นาทีพยายามนะคะ นวดนะคะ นวดให้ มีจุดแข็งๆนะคะ ของกล้ามเนื้อที่ยึดติดอยู่นะ อ่อนนิ่มลงนะคะ แล้วก็อาการปวดทั้งหมดก็หายไป นวดรีดไปนะคะ นานๆเลยนะคะ นานๆกดไปนะคะ บริเวณถึง หัวนมนะคะ ตรงบริเวณจุดที่หัวนมนะคะ ก็จะมีจุดเปิดนะคะ ที่สร้างน้ำนมนะ วันแรกถ้าคุณคลอดลูกใหม่ๆนะคะ จุดบริเวณที่ให้น้ำนมออกมาอาจจะมีหนึ่งจุด คุณก็จะสามารถที่จะเห็นเลยนะคะว่าจะมีน้ำนมนะคะไหลออกมานะคะ อาจจะเป็นหนึ่งรูหรือว่าสองรูนะคะ ถ้าคุณนวด นานๆติดต่อกันนะคะ จะทำให้บริเวณตรงนี้เปิดแล้วก็เป็นการรีดน้ำนมนะคะ นวดไป อีกข้างนะคะ ใช้นิ้วมือกดไปเจอแล้วจุดนี้จุดเจ็บ รีดมาแบบนี้วันแรกนะคะสามสิบนาทีคุณอาจจะเห็น ตุ่มหรือว่าบริเวณหัวนมมีน้ำนมพุ่งออกมาหนึ่งรูแล้วใช่ไหมคะวันที่สองคุณก็นวดเหมือนเดิมนะคะนวดทั้งหมดเลยเหมือนเดิมนะคะกดจุดไปนวดเหมือนเดิมคุณอาจจะเห็นนะคะเป็นรูที่สองรูที่สามนะคะซึ่งน้ำนมก็จะไหลออกมาเลยนะคะอย่างเห็นได้ชัดแล้วถ้าคุณนวดเป็นวันที่สามนะคะอาจจะมีสี่ถึงห้าถึงหก รูแล้วก็มีน้ำนมออกมาเป็นขาวๆเลยนะคะถ้านวดวันที่สี่นวดที่ห้าไปหนึ่งอาทิตย์นะคะนวดเป็นเวลาสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะแล้วนะคะน้ำนมก็จะออกมาเป็นสิบถึงสิบสองรูแล้วก็สามารถที่จะพุ่งออกมาได้เลยนะคะแล้วก็ทำให้ลูกของคุณนะคะมีน้ำนมนะคะได้เพียงพอในการดื่มค่ะดีมากๆเลยนะคะ แล้วซึ่งในการนวดกระตุ้นน้ำนมนี้นะคะก็คุณแม่ก็สามารถที่จะทานอาหารควบคู่ไปด้วยนะคะอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่นผักและปลานะคะนมถั่วอย่างนี้นะคะก็จะทำให้นะคะเป็นการเรียกน้ำนมและสร้างน้ำนมให้ลูกของคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดไปโอ้บริเวณนี้ ปวดมากๆเลยนะคะ กดไป กดไล่ทีละนิ้วกดไป กดไป ถ้าบริเวณไหนที่กดแล้วเจ็บนะคะกดคลึงค้างไว้หลายๆรอบจนความปวดนั้นหายไปเนี่ยนะคะลองดูนะคะ นวดกดไป หายใจเข้า หายใจออกนวดนมทั้งสองข้าง รีดไปกดจุด กดแบบนี้ กดไป หายใจเข้าหายใจออก ตรงลิ้นปี่ด้วยค่ะ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะ นวดไปนะคะ นวดวนไปทั้งสองข้าง อย่าลืมนะคะนวดตรง ก้อนแข็งๆบริเวณนมของคุณที่มัน ติดนะคะเป็นก้อนๆแล้วก็เลือดไม่สามารถไหลเวียนได้สะดวกนะคะจนอ่อนนิ่มลงไป เรียบร้อยค่ะเห็นไหมคุณจะรู้สึกโล่งสบายจริงๆนะคะ อย่าลืมนะคะสามสิบนาทีถ้าใครมีเวลาทุกๆวันถ้าคุณแม่ท่านใดอยากจะมีน้ำนมให้ลูกดื่มได้เพียงพอค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพชรขอให้นะคะคุณแม่ทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในการเลี้ยงลูกนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ